สวัสดีพี่น้องชาว รถอีแต๋นเกษตรบุรีรัมย์นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูรถอีแต๋นมือสองครับผม เพิ่งได้มานะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่กำลังมองอยู่อีแต๋น มือสองสภาพดีๆนะครับผม คัสซีสวยๆนะครับ คันนี้ เหมาะเลยครับผม แล้วก็ ใครที่เน้นไปบรรทุก หนักๆนะครับผม ผมแนะนำเลยคันนี้เอาไปต่อยอดได้นะครับ ตัวนี้เป็น อีแต๋นเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์ เดี๋ยวมาดูรุ่นไหนนะ เครื่องยนต์รุ่นอะไรเนี่ยใครทราบ 51150 นะครับ ยี่ห้ออะไรเนาะ เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับผม ใครทราบว่ารุ่นไหนก็คอมเมนต์กันหน่อยครับผม สอบถามเจ้าของแล้วก็ว่าเครื่องใช้ได้ครับผม แต่ว่า พวก คลัตช์พวก เบรกอะไรนี่ต้องเช็คนะครับ ต้องเช็ค ตัวนี้ ได้คัสซีใหญ่ครับผม คัสซีใหญ่ ตัวนี้น่าจะเป็นคัสซีพวก รถเขาเรียกอะไรรถพวกนิสสันสี่ล้อนะครับ เนี่ย คัสซีรถสี่ล้อ คล้ายๆคัสซีพวก TFR นะเนี่ย TFR เครื่อง 88 นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นอีซูซุหรือว่าอะไรนะ เอา ใครสนใจ รถอีแต๋นแบบนี้ก็มาดูได้ครับผม เป็นรถอีแต๋นมือสองนะครับผม คอกไม้ครับ ไม้เขาเนี่ยโอ้โห อย่างดีเลยครับผม อย่างหนานะครับผมเนี่ย ไม้หน้าหก หน้าหกหน้าเจ็ดนี่แหละ เป็นฝาข้างนะครับผม โอ้โห ไม้ยังไม่ผุเลยนะเนี่ย คอกของเขาน่าจะยาวประมาณ 3 เมตรกว่าๆนะครับผม ดูจาก สายตาเราแล้วนะครับ แต่เพลานี่โอ้โหเพลาใหญ่ครับ เพลาใหญ่ อ่ะ แต่ว่าชุดไอเขาเรียกว่าอะไรนะ กากบาทนี่ไม่มีนะครับผมกากบาทไม่มี กากบาทจาก เฟืองท้ายไป เข้าเกียร์นะครับผมไม่มี แต่ว่ารถ ดีมากครับผมไม้ ยังสวยเลยนะครับผม เหมาะมากครับผมใครที่เน้นบรรทุกนะครับผม เน้นบรรทุกเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เอาลุงสนใจไหม
เออ นี่สนามเนี่ย
ฮะ
นี่สนาม
คือไหม
จะเจอเนาะ
เออ ไปขนไม้น่ะ ขาย 30,000
ฮะ
30,000 ครับ
เครื่อง
เครื่องใช้ได้
เด็กบ่าวโม ขับมาบ่
ไม่ ลากมา แต่ว่าไอตัวชุดเพลาไปเฟืองท้ายยังไม่มี
ไม่มี
ครับ
อ๋อ
แต่เหมาะมากเลยเนี่ย ใครไปขนไม้ยูคาเนี่ย ลุงกำลังขนไม้ยูคาเนี่ย
โอ้ ยูคาเนี่ยแหละ
แล้วคัสซี เอ๊ะ คัสซีมันเป็นของหกล้อดิ คัสซีมันใหญ่ บรรทุก 4-5 ตันนี่สบายเลยแหละ
ไม่เคย
เอา <laughs> ลุงรับตัดไม้ยูคาบ่ อยู่ โอเคนะ ไม้เนาะ แข็งแรงมากเลยอ่ะ
ทุกยูคาพอดีเลย
บรรทุกยูคาน่ะ โอ้ ผมว่าเอาไปแล้วไปเช็คหน่อยนี่ ผมว่าแจ๋วเลยแหละตัวนี้นะครับ <coughs> เอายังไงก็ ใครสนใจก็โทรมาครับผม มาดูรถได้นะครับผม อ่ะ ตั้งไว้ที่ 30,000 บาทนะครับผม 30,000 บาท เอาไปต่อยอดกันได้เลย แต่ไม้นี่ โอ้โห ไม่มีผุครับ อย่างดีเลย แข็งแรงมาก เอา ใครที่มองๆ กันอยู่ครับผม โทรมาครับ 0808432910 ครับ รถอีแต๋นเกษตรบุรีรัมย์นะครับผม ใครชอบแบบนี้ ผมว่าจบเลยนะครับผม ประหยัดตังค์ไว้เยอะเลย วิ่งในสวนในไร่ในอะไรได้หมดเลยนะครับ นะ เอา คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม ใครสนใจก็โทรมาครับ 0808432910 นะครับผม นะ ของถูกนี่อยู่ไม่นานนะครับผม ของถูกอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผม ชอบแต่ว่าคัสซีเขาใหญ่นะครับผม มันไม่ใช่คัสซีรถกระบะนะ เป็นคัสซีของพวกหกล้อ พวกรถสี่ล้อนะ รถสี่ล้อตระกูลพวก NKR เครื่อง 88 อะไรเงี้ยนะครับ เอา เท่านี้แหละครับผม ไม่พูดมากครับ ใครถูกใจก็โทรมาครับผม โทรมา นะ ขอจบไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ